ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาลอง ดูกันนะครับว่าเราจะดูดาวนะครับถ่ายดาวกันยังไงนะครับ ในตอนที่ 1 วันนี้เราก็จะมารู้จักกับท้องฟ้ากันก่อนนะครับเพราะว่าการจะถ่ายดาวนะฮะถ่ายเนบิวลาหรือ Deep Sky Object อะไรพวกนี้มันจะต้อง ระบุพิกัดนิดนึงนะครับการระบุพิกัดเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องรู้จักว่า แต่ละสิ่งละอย่างบนท้องฟ้าเนี่ยเรามีการอ้างอิงกันยังไงนะครับก็ เรามาดูกันครับ อันดับแรกนะครับต้องอธิบายก่อนว่า จุดต่างๆนะครับเวลาเรายืนอยู่เนี่ยมันคือจุดอะไรบ้างนะครับ ในพิกัดขอบฟ้านะครับเรา เรียกว่าเป็น horizontal coordinate นะครับเราก็จะ มี จุดเหนือศีรษะนะครับที่อยู่ข้างบนหัวเราเนี่ยนะครับเราเรียกว่า zenith นะครับจุด zenith เนี่ยก็จะอยู่บนหัวเราเป๊ะเลยบนท้องฟ้าตั้งตรงขึ้นไป นะครับ จุดที่อยู่ใต้เท้าลงไปใต้โลกเราเนี่ยนะครับเราเรียกว่านาเดียนะครับแล้วก็ เส้นขอบฟ้านะครับ ก็คือเส้นที่เราเห็นฟ้าโผล่ขึ้นมาจากดินนะฮะก็ เรียกว่าเส้น horizon นะครับแล้วก็เส้นที่ลากจากจุด ก็ที่เส้นจากเส้นขอบฟ้าขึ้นมานะครับจากทางทิศเหนือนะครับ วิ่งทะลุนะครับจุด zenith นะครับวิ่งตัดกับเส้น zenith นะครับแล้วก็ลงไปทางใต้นะครับเราจะเรียกว่าเส้นเมริเดียน คนโบราณนะครับเขาจะมองท้องฟ้านะครับคิดว่าโลกเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางนะฮะแล้วก็ ที่อยู่รอบๆนะครับก็จะหมุนรอบโลกอะไรประมาณนี้นะครับก็ ดังนั้นเนี่ย มันก็เปรียบเสมือนว่าโลกเราอยู่ตรงกลางแล้วก็ท้องฟ้าเนี่ยเป็นกลมๆหมุนรอบโลกนะครับอย่างที่เห็นนะครับ เราก็จะเรียกนะครับ กลมๆเนี่ยนะฮะท้องฟ้ากลมๆหมดแล้วเนี่ยว่าเป็น ทรงกลมฟ้านะฮะ celestial sphere นะครับ ซึ่งการหมุนนะครับ ของ celestial sphere เนี่ยก็จะ หมุนนะครับ โดยมีแกนโลกนะครับเป็นจุดศูนย์กลางนะครับซึ่ง แกนโลกนะครับมันก็จะเอียงๆหน่อยนะครับดังนั้นเนี่ย แต่ละจุดที่เรายืนบนโลกเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นดาวเหนือที่ความสูงต่างกันนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันว่า ทำไมวะเราถึงเห็น ดาวเหนือกัน คนละความระดับความสูงนะครับ ตำแหน่งกับการหมุนของทรงกลมฟ้านะครับก็จะ สัมพันธ์กับตำแหน่งที่เราอยู่ นะครับ เราลองมาเริ่มจาก ถ้าเรายืนอยู่ ตรง ประเทศนะครับที่อยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรนะครับเราก็จะเห็น แกนโลกนะครับ อยู่ ในเดียวเดียวกับเส้นขอบฟ้าหรือ horizon นะครับ นี่คือโลกนะครับอย่างที่เห็นนะครับ โอเคไหมครับเราลองหมุนโลกหมุนนะฮะก็แน่นอนว่ามันก็จะหมุน รอบ จุดหมุนของโลกนะครับซึ่งก็คือข้างบนนะครับที่เห็นนะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ ดังนั้นเนี่ย เรามองเรายืนอยู่นะครับบนเส้นศูนย์สูตรนะครับเรามองตรงไปนะครับทางเหนือมันก็ เราก็จะเห็นท้องฟ้า นะครับหมุนรอบ จุดจุดหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ตรงเส้น horizon นะครับ นี่ จุดหมุนของท้องฟ้าก็จะอยู่ติดดินพูดได้ง่ายนะครับในกรณีนี้ อันนี้ถ้า เราไปอยู่บนขั้วโลกเหนือ นะครับอยู่ณขั้วโลกเหนือเลยนะครับ ท้องฟ้าที่เราเห็นมันจะหมุนแนวไหนครับมันก็จะเป็นท้องฟ้าที่ หมุน รอบจุดเลยครับ จุดบนหัวเราเลยนะครับ ตรงจุดเซนิตกับจุดหมุนของดาวนะครับ North Celestial Pole ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเดียวกันเลยนะครับเพราะว่า เราอยู่บนขั้วโลกเหนือ นะครับ อันนี้ถ้าไม่ได้อยู่ตรงขั้วโลกเหนือนะครับอยู่ ตรงที่ใดสักที่หนึ่งนะครับอย่างประเทศไทยอย่างเงี้ยนะมันก็จะ เห็นดาวเหนือนะครับ สูงขึ้นมาจากพื้นนิดหน่อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ13องศานะครับที่กรุงเทพนะครับถ้าขึ้นไปทางเหนือก็สัก15 16 17อะไรประมาณนี้นะครับถ้าลงไปทางใต้นะครับอาจจะสัก9 ดาวเหนือนะครับก็จะเห็นดาวเหนือเนี่ยเป็นมุมเงยประมาณ9องศานะครับทางใต้นะครับภาคใต้ของเรา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ตำแหน่งเนี่ยมันก็จะ แตกต่างกันนะครับมันถือว่าจุดหมุนนะครับของดาวที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไป อยู่ใต้นะครับมันก็จะ อยู่แถวแถวเส้นขอบฟ้านะฮะหรือว่าติดพื้นนะครับถ้าอยู่ประเทศที่จะอยู่ทางเหนือนะครับจุดหมุนตรงนี้มันก็จะขยับขึ้นนะครับบนท้องฟ้าจนกระทั่งถึงดาวเหนือนะครับมันก็จะอยู่บนหัวเราเลย เท่าดีอยู่ที่ขั้วโลกเหนือเราก็จะเห็นมันอยู่บนหัวเราเลยนะครับ ลองมาดู ตรงลูกโลกอีกทีก็ได้นะครับ ลองมาดูการหมุนนะครับของโลกนะครับก็นี่คือลูกโลกนะครับโลกเนี่ยเราเห็นว่ามันเอียงนะฮะแกนโลกมันเอียง ไหม นะครับและ เวลาโลกหมุนโลกก็จะหมุนไปในแนวนี้ครับ ก็ดังนั้นเนี่ยเวลาเรา ยืนอยู่บนเส้นศูนย์สูตรนะครับแล้วโลกหมุนนะครับ เราจะเห็น คือท้องฟ้ามันอยู่นิ่งถูกไหมครับอย่างนั้นเนี่ยตัวเวลาเราตัวเราหมุนเนี่ยนะครับ ดาวที่อยู่นิ่งบนท้องฟ้ามันก็จะเป็นเหมือนว่ามันวิ่ง สวนทางกับเรานะครับเวลาการเคลื่อนที่ที่เราอยู่บนโลกนะครับ ก็ปกติแล้วนะครับโลกเนี่ยมันหมุน ในลักษณะ จากหมุนไปทางทิศตะวันออกถูกไหมครับดังนั้นเนี่ย ดาวเนี่ยมันก็จะวิ่งกลับกัน นะครับ แล้วอยู่บนเส้นศูนย์สูตรนะฮะ ตรงนี้มองไปในจุดหมุนของโลกคือแกนโลกมันก็คืออยู่ด้านหน้าเรานะครับตรงเส้นฮอริซอน นั้นดาวก็จะหมุน รอบ จุดหมุนที่อยู่ตรง แนวเส้นฮอริซอนนะครับหมุนจากทางตะวันออกไปทาง ตะวันตกถูกไหมฮะ นี่คือสาเหตุว่า ทำไมเราเห็นดาวหมุนนะครับจากตะวันออกไปทางตะวันตก ครับ อันนี้ จุดหมุนที่เราเห็นนะครับของดาวเนี่ยมันก็จะขยับ ไปเรื่อยๆถูกไหมฮะ ตามตำแหน่งของเรา ถ้าเรายืนอยู่บน ขั้วโลกเหนือนะครับ เวลาโลกหมุนนะฮะ เราก็จะเห็นจุดหมุนของดาวอยู่ตรงไหนครับอยู่บนหัวเราข้างบน นะครับตรง นะครับจุดซินิตนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ยืน อยู่บนขั้วโลกเหนือ หรือว่ายืนอยู่บนเส้นศูนย์สูตรนะครับคือเส้นศูนย์สูตรเนี่ย จุดหมุนอยู่ตรงพื้นนะครับในขณะที่ถ้าเราอยู่ที่ขั้วโลกเหนือจุดหมุนก็อยู่บนฟ้านะครับจริงก็อยู่ขั้วโลกใต้จุดหมุนก็จะอยู่ บนหัวเราด้วยนะครับแต่จะเป็นคนละขั้วกันนะครับ เพราะถ้ายืนอยู่ที่ประเทศไทยนะครับยืนอยู่ที่ประเทศไทย เราจะเห็น ว่านี่คือประเทศไทยถูกไหมครับมันอยู่ที่ยืนที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับ เราตัวเราเหมือนกับตั้งฉากขึ้นมานะครับ เหมือนกับดินสอเนี่ยตั้งขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราเวลาเรามองนะครับจุดหมุนมันก็จะ ยกตัวขึ้นนะครับอยู่แถวๆนี้ นะครับแทนที่มันจะอยู่ตรงเส้นฮอริซอน นะครับ หมุนถูกไหมครับ มันก็จะอยู่ ประเทศไทยก็จะยก จุด ที่ดาวหมุนรอบเนี่ยขึ้นมาประมาณ13 องศาถ้าทางใต้ก็ประมาณสัก9องศา13 องศาคือแถวๆกรุงเทพนะครับภาคกลางแล้วก็ขึ้นไปทางเหนือก็จะเป็น ประมาณ15 16 17อะไรแถวๆนี้ครับขึ้นกับจังหวัดว่าเราจะไปอยู่ตรงไหน นะครับ ก็ลองมาดูการหมุน ของดาวและท้องฟ้านะครับว่ามันคำนวณยังไงนะครับ ปกติแล้วเนี่ยโลกหมุนรอบตัวเอง ใช้เวลา 24 ชั่วโมงถูกไหมครับ ดาวก็เช่นเดียวกันนะครับ เวลาเนื่องจากโลกหมุนนะฮะภาพที่เราเห็นว่าดาวมันหมุนเนี่ยมันก็จะใช้เวลา 24 ชั่วโมงวนรอบจนกระทั่งครบรอบกลับมายังจุดเดิมนะครับ24 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะตามการหมุนก็คือ 360 องศาถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราหาร 360 องศาด้วย 24 นะครับแปลว่าใน 1 ชั่วโมงนะครับมันก็จะหมุนไป 15 องศา นะครับ นี้ใน 1 นาทีนะครับ 15 องศานั้นนะครับ วัตถุต่างๆบนท้องฟ้ารวมถึงดวงอาทิตย์ดาวต่างๆพวกนี้เนี่ยก็จะขยับไป เท่าไหร่ครับ 15 หาร 60 ก็คือ 0.25 องศาใน 1 นาที นะครับ แล้วเรามาดูตัวอย่างการเคลื่อนที่ของดาว นะครับก็ใน 1 ชั่วโมงนะเราจะเห็นว่า ดาวเคลื่อนที่นะครับ ยังไงนะครับตัวอย่างเนี้ย เราจะเห็นดาวในพรานนะฮะกลุ่มดาวในพรานเนี่ยอยู่ณมุมเท่าไหร่ครับเหนือ บนหัวเรานะครับ90องศานะครับ อันนี้เนี่ย ตอนนี้มันอยู่90องศานะครับอีกนานแค่ไหนนะครับกลุ่มดาวนายพรานเนี่ยก็จะ หมุนไปจนกระทั่งมันตก ที่ ตะวันทางทิศตะวันตก นะครับ ก็เราก็จะใช้เวลานะครับ มุมนี่คือ90องศาถูกไหมครับสองข้างเท่ากัน90องศานั้น90องศาเนี่ย ลงมาทางนี้นะฮะจนกระทั่งถึงตก ก็ต้องหารเท่าไหร่ครับ15ใช่ไหมครับเพราะว่า1ชั่วโมงเนี่ยมันเคลื่อนที่ไป15องศานะครับ นั้น90หาร15นะครับ ก็ได้ประมาณ6ชั่วโมงนะครับ นี้ถ้า เวลาตอนนี้นะครับ เป็นเวลา3ทุ่ม นะครับ บวกไปอีก6ชั่วโมงนะครับ มันก็จะกลายเป็น6ชั่วโมงนะครับก็กลายเป็น27ถูกไหมครับอันนี้มันเกินเนาะก็27ลบ24ก็จะกลายเป็น3นาฬิกานะครับของวันรุ่งขึ้นนะครับ ประมาณนี้